สวัสดีวันนี้เราอยู่ในเกม แฟด นะ มากดตรงนี้ ไม่ได้ ต้องใช้ กระดิ่งนิ่งๆก่อนดีกว่าเดี๋ยวมีคนมา อะไรเนี่ย คน ตอนนี้ มันไม่อยู่ใช่ไหม กูบล็อกกับอะไร ฝั่งนี้ป่ะ มีทางอยู่ จะมีทาง มีคนมา ลงไปขึ้นมา รูปแบบไหนวะ มันหายไปแล้ว ที่แอบลองดิ นี่ไง โอ้เจอแจ็ค เจอของ เก็บมันมา แล้วก็โยนแฉลงนี่ลงไป เจอแล้วก็ล่อพวกมันมา หยิบมันมาก่อน ก็บล็อกกับอะไรก็ไม่รู้ มาเร็วๆดิ จะได้โยนระเบิดไปให้กิน เอาไหมเอาไหมเอาไป อย่าลืม จะมีคนมาอีก ที่ชื่อว่า บ๊อบ
You wanna play?
มีคนมาอยู่ จะมีคนมาไม่มีหัวเราะอยู่ข้างหน้า หาของที่มันเพื่อระเบิดพวกนั้นกัน ดีกว่า อะไรเนี่ย ปิดก่อน ว่าแล้ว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  ก็เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ ไม่ใช่ ไอเนี่ยฝั่งเนี้ย แกไปนี่ เก็บ มีคนมาเปิดแล้วใช่ไหม ช่วยด้วย ไอ้ใบได้เดี๋ยว นี่มัน โอ้โหคืนแรกแล้วเนี่ยเห็นขีดไหมเนี่ยขีดหมดเมื่อไหร่นะ เนี่ยฉากจบมา ดีนะมีคุณแกอยู่เนี่ย ถ้าขายตรงนี้ใช่ไหม ไม่ได้ อันนี้คืออะไร รอไปก่อน เพราะอะไรอีกแล้ว ตาม ถ้าเจอปีศาจเมื่อไหร่นั้นตายนะ ตายแน่ๆ แจ็คพอต